พาไปที่จังหวัดปัตตานีสำนักงานลูกเสือจังหวัดปัตตานีค่ะได้จัดฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาค่ะ วันนี้ค่ะว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในฐานะรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดค่ะเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษารุ่นที่หนึ่งณห้องประชุมชบาทองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งอำเภอเมืองปัตตานีค่ะโดยฝึกอบรมระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ ทั้งนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปัตตานีเขตหนึ่งในนามสำนักงานลูกเสือจังหวัดก็ได้กำหนดการจัดฝึกอบรมผู้บังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษาเพื่อพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการและวิธีการของโครงการจิตอาสาพระราชทานพัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือให้สามารถฝึกอบรมลูกเสือและตั้งหน่วยลูกเสือได้ค่ะซึ่งจังหวัดปัตตานีเองก็ได้กำหนดจัดฝึกอบรมจำนวนสามรุ่นด้วยกันนะคะรุ่นละสี่สิบคนเพื่อให้เป็นไปตามมาตรการสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัดค่ะ